มีเท่านี้จะพูดเท่านี้ สี่คำพูด ว่างทางกายว่างทางจิตว่างทางอัตตาตัวตนแล้วก็ว่างทางสุญญตา ขอท้าทายว่าให้พูดกันสัก กี่วันกี่เดือนกี่ปีมันก็ไม่มากไปกว่านี้มันไม่มากไปกว่านี้ มันไม่เกินนี้ไปได้มันไม่มากไปกว่านี้ ถูกต้องทางกายถูกต้องทางจิตถูกต้องทางตัวตนถูกต้องทางสุญญตา ว่างทางกายว่างทางจิตว่างทางอัตตาว่างทางสุญญตา ขอท้าขอรับประกันว่ามันมันคุ้มค่าที่สุดนะถ้ามีความรู้เรื่องนี้เพียงสี่คำนี้ มันคุ้มค่าที่สุดหาค่าคุ้มค่าที่ไหนไม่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 มีอีกแล้วมันคุ้มค่าที่สุดมันหมดจดครบถ้วนที่สุด มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์อยู่ในคำสี่คำนี้หรือเพียงคำเดียวก็ได้ว่าสัมมา ถ้าคุณพูดว่าสัมมามันแปลว่าความถูกต้องมันรวมพระพุทธรวมพระธรรมรวมพระสงฆ์รวมทุกอย่าง ที่จะเป็นที่พึ่ง ของคนแต่ละคนได้ไม่ว่ามันจะนับถือศาสนาไหนนะไม่ว่ามันจะนับถือศาสนาไหนนะพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูอะไรก็ตามทุกๆศาสนานะ ถ้ามันรู้จักสัมมามันก็รู้จักใช้สัมมามีสัมมาแล้วก็มีความถูกต้องแล้วคุ้มครองไป ถ้าไม่ว่าศาสนาไหนเนี่ยจึงว่าทุกศาสนา มันรวมอยู่ในคำว่าถูกต้องถูกต้อง เดี๋ยวนี้มันไม่ถูกต้องดูสิทางการเมืองก็ไม่ถูกต้อง ทางเศรษฐกิจก็ไม่ถูกต้องทางสังคมมันก็ไม่ถูกต้อง มันมีแต่คนแก้แค้น ความเลวร้ายที่สุดสังคมมันมีแต่คนแก้แค้น มันหาความถูกต้องสักขี้เล็บมันก็ไม่ได้ ถ้ามันมีความถูกต้องหมดแล้วมันไม่มีความผิดพลาดเหลืออยู่แม้แต่สักเท่าขี้เล็บ มันมีความถูกต้องมีความถูกต้อง ที่นี่ จะพูด ภาษาโง่โง่ง่ายง่ายสำหรับคนบ้านนอก พูดด้วยอุปมา คำเปรียบเทียบคำเปรียบเทียบเป็นอุปมา แม้เราจะร้องบทร้องเพลงกล่อมลูกให้นอนเราก็ยัง รู้จักร้องให้ เรื่องที่มันลึกซึ้งถูกต้อง มะพร้าวนาลิเกต้นเดียวโนเนกลางทะเลขี้ผึ้งฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึงกลางทะเลขี้ผึ้งถึงได้แต่ผู้พ้นบุญ พ้นบุญแหละคือว่าง พ้นบุญมันพ้นพ้นยิ่งกว่าบาปมันพ้นบุญไปพ้นเป็นพ้นบุญไปซะอีกนะ มันว่าง แต่เดี๋ยวนี้เราอยากจะให้ได้ยินได้ฟังอีกบทหนึ่งว่า ส้มซ่า ส้มซ่าคือส้มที่ดำดำเขียวเขียวเปรี้ยวเปรี้ยวส้มซ่า น้องเอ๋ยคือน้องส้มซ่า ลูกดกราร่าร่มฟ้าร่มดิน อีกาตัวไหนจะกล้าเจาะ กระรอกตัวไหนจะกล้ากิน ร่มฟ้าร่มดิน ร่มหัวแม่มันทั้งเมืองเว้ย ร่มหัวแม่มันทั้งเมืองเว้ยเอายกเว้นที่คนไหนที่ไม่ไม่ไม่รวมอยู่ในคำว่าแม่มันทั้งเมือง ถ้ามันร่มหัวแม่ มัน คนทั้งเมืองแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอะไรเหลืออยู่ มันถูกต้องถึงที่สุดถูกต้องถึงที่สุด ถ้าจำไม่ได้ก็พูดอีกทีว่าน้องเอ๋ยคือน้องสมต้นส้มซ่า ลูกดกราร่าร่มฟ้าร่มดิน อีกาไหนจะกล้าเจาะกระรอกไหนจะกล้ากินร่มฟ้าร่มดินร่มหัวแม่มันทั้งเมืองเว้ย ทำไมพูดอย่างนี้ทำไมพูดหยาบคายอย่างนี้เพราะว่าพูดให้มันเด็ดขาดลงไปว่ามันไม่ยกเว้นอะไร มันไม่เหลืออะไรที่จะยกเว้นให้ที่ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ นี่จะพูดถึงเรื่องความว่าง ถ้าว่ามันสามารถทำให้ เป็นสุขกันทั้งบ้านทั้งเมือง หมดปัญหาทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็ต้องเรียกว่ามัน ร่มหัวแม่มันทั้งเมือง ร่มหัวคนทั้งเมือง เราก็พลอยจำไอ้คนแก่ๆเขาจำเขาเขาก็ร้องเพลงกล่อมเด็กให้นอนเรียกว่าเพลงร่องเรือ อะไร มะม่วงหิมพานต์สุกงอมหอมหวาน อยู่กลางแม่น้ำทะเลหลวงพ้นลิงพ้นข้างพ้นสัตว์ทั้งปวง พ้นเข้เฮราหมดสิ้น แม่มันทั้งบ้านทั้งเมือง นี่ถ้าเป็นมะม่วงหิมพานต์มันก็ สุกงอมหอมหวานที่ใครมันไม่รู้จัก สุกงอมหอมหวานชนิดที่ใครไม่รู้จักมันรู้จักกันแต่เรื่องสุกงอมหอมหวานของกิเลส เดี๋ยวมันเป็นสุกงอมหอมหวานของสุญญตามันไม่มีเรื่อง อะไรที่ว่าจะต้องให้เป็น ปัญหามันหมดปัญหา นี่เราอยากจะให้ รู้สิ่งที่ลืมไม่ได้ รู้จักสิ่งที่ลืมไม่ได้จำสิ่งที่ลืมไม่ได้ จำแล้วจะลืมไม่ได้ ต้นส้มซ่าที่ร่มหัวแม่มันทั้งเมืองนะ ว่าอีกทีก็ได้ น้องเอ๋ยคือต้นส้มซ่า ลูกดอกราร่าร่มฟ้าร่มดิน กระรอกไหน อีกาไหนจะกล้าเจาะกระรอกไหนจะกล้ากินร่มฟ้าร่มดินร่มหัวแม่มันทั้งเมืองมันหยาบคายนะมันหยาบคายที่สุดแล้วนะ มันดูถูกดูหมิ่นมันหยาบคายที่สุดแล้วสมน้ำหน้ากับคนโง่ ที่มันไม่รู้จักว่าอะไรมันว่างอะไรมันว่าง นี่จะพูดให้ธรรมะมันลึกขึ้นไปอีก เมื่อต้องพูดถึงเรื่องว่า มีอยู่สองสิ่งแค่นั้นสังขารสังขารมันปรุงแต่งวิสังขารมันไม่มีการปรุงแต่ง ถ้ามันเป็นสังขาร มันก็ปรุงแต่งมันก็มีปัญหาเรื่อยไปไม่หมดปัญหา มันต้องหมดสังขารไม่ไม่มีการปรุงแต่งต้องเป็นวิสังขารไม่มีการปรุงแต่ง สังขารมันยังเป็นความไหลเพราะมันมีการปรุงแต่งอยู่ สังขารยังมีการไหลเพราะมีการปรุงแต่งอยู่ ถ้าวิสังขารไม่มีการไหลเพราะไม่มีการปรุงแต่ง พูดให้คนโง่ฟังสักหน่อยก็พูดว่าตะลิ่งมันไหล น้ำมันไม่ไหล ตะลิ่งมันไหลเนี่ยดู ตะลิ่งที่ไหนมันไหลใครเห็นบ้างใครรู้จักบ้าง นั่นแหละคือความโง่ มันไม่รู้จักว่าตะลิ่งมันไหล ตะลิ่งฟังตะลิ่งของใครก็ตามมันไหลไปนี่ แม่น้ำไหนก็ตะลิ่งมันไหลทั้งนั้น เพราะมันมีสังขารมีการปรุงแต่ง ถ้าเป็นน้ำจริงๆเขาเรียกว่าความว่างความว่างมันไหลไม่ได้มันไหลไม่ได้น้ำมันไม่ไหลตะลิ่งมันไหล มันเป็นวิสังขารมันไม่ไหล ให้รู้จักว่า คำพูดที่เขาพูดว่าตะลิ่งมันไหลน้ำมันไม่ไหลนี่ฟังให้ถูกเถอะ ถ้าฟังถูกแล้วมันก็ ฉลาดขึ้นมาเท่าตัวเต็มตัว ถ้ามันยังฟังว่าตะลิ่งไหลไม่ถูกแล้วมันก็ยังโง่บรมโง่อยู่นั่นแหละ เพราะว่าสังขารมันต้องปรุงแต่งมันต้องไหลเกะกะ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 ไปทั้งดินทั้งก้อนหินทั้งกรวดทั้งทรายทั้งมัด ไปดูที่แม่น้ำคงคาที่อินเดีย ตะลิ่งมันไหลไหลอยู่ไม่รู้กี่ล้านล้านปีจนก้อนหินทุกก้อนกลมหมดไม่ว่าก้อนเล็กก้อนใหญ่ นี่เพราะตะลิ่งมันไหลอยู่เรื่อย ทำให้ก้อนหินทุกก้อนมันกลมตะลิ่งมันไหล แต่ถ้ามันไม่เกิดการปรุงแต่งไม่มีการปรุงแต่งแล้วมันไม่มีอะไรไหลมันมีแต่ความว่างมันว่างไปเสียหมด แม้แต่น้ำก็ว่างแม้แต่อากาศก็ว่างแม้แต่อัตตามันก็ว่าง นี่มันไม่มีอะไรจะไหล ถ้าไหลมันหมายความมันมีอะไรอะไรมันไหลอยู่คือมันเป็นสังขารเป็นสังขารธรรมมีเหตุมีปัจจัยไหลอยู่ ถ้ามันไม่ไหลมันไม่มีอะไรมันว่างถ้าไม่มีอะไรไหลมันว่างว่างว่างอย่างยิ่งนี่เรียกว่าตะ ว่างถึงว่าตะลิ่งก็ไม่ไหล ถ้าฟังถูกก็จะจะถือว่าฟังธรรมะถูกทำธรรมะลึก ฟังธรรมะลึกซึ้งถูกแล้วฟังถูกต้องจนเห็นได้ว่าโอ้ตะลิ่งมันไหลเว้ย ไอ้ที่ไม่ไหวที่ไม่ไหลนะมีแต่ความว่างแค่นั้นน่ะ น้ำที่แท้จริงก็ไม่ไหลเพราะเพราะมันเป็นความว่างไปเสีย เพราะมันเป็นความว่างไปเสียแล้วมัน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 ไม่ต้องไหล <coughs> ถ้าไม่ไหลจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ไหลจะเป็นยังไงตลิ่งก็ไม่ไหลน้ำมันก็ไม่ไหล ก็มีความถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เจ้าถูกต้องกันถึงไหนมันถูกต้องจนว่าตลิ่งก็ไม่ไหล ตลิ่งมันไหลเป็นความถูกต้องของไอ้โง่โง่ของคนโง่ของตลิ่งมันไหลถ้าตลิ่งก็ยังไม่ไหลมีความถูกต้องที่สุดจนถึงว่าแม้แต่ตลิ่งมันก็ไม่ไหล มันก็มีสัมมาสัมมามีความถูกต้องถูกต้องถูกต้อง